กลยุทธ์ กวนน้ำจับปลา กลยุทธ์ กวนน้ำจับปลา เป็นหนึ่งใน สามสิบหก กลยุทธ์ของสามก๊ก กวนน้ำจับปลาหมายถึงการสร้างความสับสนวุ่นวายให้สถานการณ์เพื่อเปิดโอกาสเสนอผลประโยชน์อีกด้านหนึ่งเปรียบเสมือนการกวนน้ำให้ขุ่นแล้วใช้จังหวะนั้นจับปลาได้ง่าย เพราะปลามองไม่เห็น ตัวอย่างในองค์กรการตัดสินใจเลือกสถานที่ไป OD ข้างนอกออฟฟิศจะไปน้ำตกทะเลหรือคาเฟ่เกษตรดีกลยุทธ์กวนน้ำจับปลาจะช่วยให้คุณเสนอทางเลือกที่ดีกับผู้บริหารตัดสินใจและเพื่อนร่วมงานตัดสินใจร่วมกันได้ลองติดตามฟังดูนะคะ ในสามก๊กโจโฉโจมตีเล่าปี่ สถานการณ์ เล่าปี่เพิ่งได้เกงจิ๋วมาและกำลังร่วมมือกับซุนกวนต่อกรกับโจโฉ โจโฉรู้ว่าตนสู้สองฝ่ายพร้อมกันไม่ไหวจึงปล่อยข่าวลือโจมตีซุนกวนทางตะวันออกเพื่อให้เล่าปี่ตื่นตระหนก กลยุทธ์ โจโฉกวนน้ำโดยสร้างข่าวลวงเรื่องกองทัพขนาดใหญ่จะถล่มง่อก๊กทำให้เล่าปี่ลังเลและชะลอการรุก ขณะเดียวกันโจโฉใช้จังหวะนี้เคลื่อนพลเงียบๆไปทางเกงจิ๋วตั้งใจจะจับปลาคือยึดเมืองกลับคืนในยามที่อีกฝ่ายสับสน แม้ครั้งนี้โจโฉล้มเหลวเพราะเล่าปี่ไหวตัวทันแต่เป็นตัวอย่างของการใช้ข่าวลือความสับสนและจังหวะมาทำให้ศัตรูเสียสมดุล ขั้นตอนกลยุทธ์แบบเข้าใจง่าย หนึ่ง กวนน้ำสร้างความไม่แน่ใจข่าวลือคำถามชวนลังเล สอง สับสนฝ่ายตรงข้ามเริ่มเสียสมดุลเปลี่ยนแผนปรับตัวไม่ทัน สาม จับปลาโอกาสเสนอทางเลือกที่พร้อมกว่ายึดผลประโยชน์ ตัวอย่างโจทย์ เสนอทริป OD นอกสถานที่ผู้บริหารเลือกหนึ่งทีมเท่านั้น เป้าหมายของแต่ละทีมทำให้แผนของตัวเองดูดีที่สุดในสายตาผู้บริหาร กลยุทธ์ที่ใช้ กวนน้ำจับปลา สร้างความไขว้เขวให้ทีมอื่นเราเสนอแบบเฉียบคม ทีม A น้ำตกภูเขาป่าไม้ กลยุทธ์ กวนน้ำ กับทีม B และ C ทริปทะเลช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะ เดี๋ยวจะเจอพายุเข้า ได้ข่าวว่าบางสวนองุ่นเริ่มปิดไม่รับกรุ๊ปใหญ่เพราะปลายฤดูแล้ว ทำให้ทีม B และ C เริ่มลังเลเรื่องสถานที่ กลยุทธ์ จับปลา นำเสนอพร้อมภาพบรรยากาศป่าเขาที่ร่มรื่นฟื้นฟูใจลดภาวะเบอร์นาท์ ชูจุดแข็งว่าใกล้เดินทางง่ายงบไม่บาน ผู้บริหารรู้สึกปลอดภัยในความเรียบง่าย ทีม B ทะเลชายหาด กลยุทธ์ กวนน้ำ กับทีม A และ C ทีม A ไปเขาระวังสัญญาณมือถือไม่มีเดี๋ยวติดงานจากผู้บริหารจะลำบากนะ ทีม C สวนเชิงเกษตรบางที่มีแมลงเยอะแล้วทีมเรามีคนแพ้ มีปัญหาเรื่องเรื่องความพร้อม กลยุทธ์ จับปลา เปิดด้วย Presentation สดใสพร้อมคลิปกิจกรรม beach game ชูจุดเด่น กิจกรรมสร้างทีมกลางแสงแดดสบายสมองโล่งเพิ่มพลัง นำเสนอว่า OD ต้องมี energy และภาพที่แชร์ได้ในสื่อบริษัท ทีม C ไร่องุ่นแอมคาเฟ่เชิงเกษตร กลยุทธ์ กวนน้ำ กับทีม A และ B เสนอสถิติสนับสนุน สถานที่ปิดร่มรื่นมีผลต่อสมาธิและการเรียนรู้มากกว่าที่กลางแจ้งถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางที่ทะเลคนเยอะอาจไม่เหมาะกับเวิร์กช็อปลึกๆ ดูไม่ตอบโจทย์ งานพัฒนาองค์กร กลยุทธ์ จับปลา ชูทีม Reconnect with Nature Ramp IDEAS เสนอเวิร์กช็อป OD ในคาเฟ่เรือนกระจกเดินชมสวนเพื่อ refresh ตอบโจทย์ทั้งเนื้อหาและใจคนอย่างสมดุล สรุป ในการแข่งขันเสนอทริป OD นอกสถานที่โดยมีผู้บริหารเป็นผู้ตัดสินทีม A B และ C ต่างเลือกสถานที่และกลยุทธ์แตกต่างกันออกไปพร้อมใช้กลยุทธ์กวนน้ำจับปลาอย่างแนบเนียนเพื่อสร้างความได้เปรียบ ทีม A เลือกสถานที่เป็นน้ำตกภูเขาและป่าไม้โดยใช้วิธีกวนน้ำด้วยการกระซิบข่าวว่าฝนตกในพื้นที่ทะเลและสวนองุ่นบางแห่งเริ่มปิดไม่รับกรุ๊ปใหญ่ซึ่งสร้างความลังเลให้กับทีม B และ C ที่วางแผนไปทะเลและสวนเชิงเกษตรจากนั้นทีม A จึงจับปลาด้วยการเสนอภาพธรรมชาติอันร่มรื่นเดินทางสะดวกงบประมาณไม่บานปลายทำให้ดูเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและพร้อมใช้งานที่สุด ทีม B เลือกไปชายหาดและทะเลใช้กลยุทธ์กวนน้ำด้วยการพูดแทรกว่าพื้นที่ป่าเขาอาจไม่มีสัญญาณมือถือและสวนเกษตรบางแห่งมีแมลงเยอะซึ่งอาจไม่เหมาะกับผู้ร่วมทริปบางคนจากนั้นจึงจับปลาด้วยการเสนอทริปที่มีกิจกรรมชายหาดสุดมันสีสันสดใสและเหมาะกับการสื่อสารในโซเชียลมีเดียจึงชูจุดเด่นด้านพลังความสนุกและภาพลักษณ์ที่แชร์ได้ง่าย ทีม C มาทางสายลึกเลือกไร่องุ่นและคาเฟ่เชิงเกษตรโดยใช้ข้อมูลวิจัยสนับสนุนแบบเบาๆเพื่อกวนน้ำเช่นการยกสถิติว่าเวิร์กช็อปในสถานที่ indoor ได้ผลดีกว่าและการจัดในที่คนพลุกพล่านอย่างชายหาดอาจไม่เหมาะกับการทำงานลึกๆจากนั้นทีม C จึงจับปลาด้วยข้อเสนอที่ผสมผสานธรรมชาติบรรยากาศเงียบสงบเวิร์กช็อปที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการพัฒนาทีม บทสรุป ทั้งสามทีมต่างใช้กลยุทธ์กวนน้ำจับปลาอย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างความได้เปรียบและเสนอทางเลือกที่โดดเด่นในช่วงเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามยังลังเลจังหวะการสื่อสารจังหวะการนำเสนอและการเตรียมความพร้อมคือหัวใจของความสำเร็จในเกมนี้ค่ะ